สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง J เจมส์ เคี้ยวและกลืนอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็มากินข้าวนอกสถานที่นะครับ ซึ่งเป็นที่ที่ ถือว่ามีฐานะนะที่นี้ ผมมาทำงานนะครับ ทำมาทำอะไรน่าจะรู้ๆอยู่นะดู นี่ก็มากิน ข้าวยำไก่ซีดนะครับ ในในที่แห่งนี้นะ เราไม่ต้องพาดพิงถึงที่เขานะ เดี๋ยวจะซวยนะครับ อืม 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 ไก่ซีดจริงๆครับ ทุกคน ใครมาเคยทำงานนอกสถานที่แล้วกินข้าวแบบไหนช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยครับ อร่อยครับ กล่องห้าสิบบาทนะไม่แพง กล่องใหญ่ อืม อย่างเด็ดเลยทุกคน ไก่มีความกรอบนะ แล้วส่วนผสมของพวกแบบ คล้ายๆยำ อืม ฝากกดไลค์ผมด้วยนะ กดติดตามด้วยนะ อืมโคตรอร่อย